สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวเจยบ้านหัวนาพาหลอกกับคุณยายจำเมกาพามาเอาบุญเด้อค่ะ
แต่ว่าเป็นนี่ละเป็นทุนต้นทุน
แล้วก็พามาทำทานเนาะค่ะเนาะ
ลูกเต้า ลูกหลาน
มื้อนี้ มื้อวันที่ห้ากันยายน
ส่งได้แค่เชิญกับกองครับผมเนาะแต่ว่าบุญกุศลครับผมเนาะผลละ
กะได้เว้าไว้แล้วว่าเฮ็ดโรงทานเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็มาวัดแล้ว
ส่งไปเป็นภพเป็นภูมิที่ดี
ไปเบิ่งว่ามีโรงทานอีหยังแหน่
จ้า
เดี๋ยวสาวเจยสิ
มีแต่ผู้จิตใจงามงามนำใจดีๆเมื่อนี้เนาะเดี๋ยวเบิ่งแล้วมีแต่ผู้บนเนาะ
เดี๋ยวสาวเจยสิขานรายชื่อเด้อค่ะเด้อ
นี่แหละ ใจความหมายกับพี่เนี่ย ที่บางคนนั่นนวลแล้วก็มาบ้านออมแก่หัวหน้าครับผม จะได้ครับอยู่ทั้งบ้านค่ะครับผมเด็กๆไว้เด้อ จะได้มารวมโดยเจอกันกับซอยกันคนละไม้ละมือครับผมเนาะอ่ะซอยกันจับกันเมียนครับซอยกันบายครับผมต้อนรับครับผมก็จะเป็นนี่แหละ อยากที่ทำที่มาจากหมู่บ้านต่างๆครับผมตอนนี้ครับผมจะเป็นว่าสาวเจยแบบว่าหน้าพาหลอกกำลังตอนนี้ คุณแฟนครับแฟนอัน เอฟ ซี มันหมดจะโอ้ยจะแม่นน้องผู้โจโกโก้เด้ยายจามิกาแม่ โอ้ยแม่นมแม่ จะมันเพิ่นคักแน่เนาะแต่กี้คือบ่ดังปานนี้ ซุมื้อนี้จะมันดังคักดังแน่ไปไสบ่มีบ่ได้บ่ฮู้ว่ายักษ์จามิกา หลวงตาอันนี้พระอาจารย์อยู่ศรีสะเกษแล้วลองมาห่วยเพื่อนขับไปตัวนี้ว่าซั่นเนาะไปตามหามาพอตกเป็นเปลี่ยนอ่ะตอนนี้กำลังครับผมเนาะลองพี่น้องหรือจะเป็นบางผู้บางคนในโชคดีครับ
นี่แหละอยู่นี่ ตอนนี้สองโมงเช้า สองโมงเช้ากว่าๆเนาะค่ะเนาะ
เกิดมาบ่เคยได้สัมผัส
เอ
ก็ได้สัม่ผัส
อยังคนยังมาบ่ทันหลาย
ได้แค่สัมผัสบ่ได้ดึงออกไป
รายนามผู้ร่วมสมทบออกบุญโรงทานเด้อค่ะเด้อ นี่เนาะค่ะเนาะ อันดับหนึ่ง พระไพฑูรย์ธีระศรีโลมลิเลิศพาพิรมหนึ่งพันห้าร้อยบาท
ทำกันเถอะ รวมด้วยช่วยกันกับ
ลากะ
อ่ะตอนนี้บ่ว่าจะเป็นคุณยายสมหมายกับมาแล้ว
คุณพี่สุกัญญาสร้างช้าง ทำบุญวันเกิดให้หลานอาวี
นี่แหละ ก็สิเรียนกลุ่มเดียวกันกับนี่แหละ
ทรอเนอร์หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ
ยายจะไม่กาเนาะ ดูแลยายจะไม่กาเนี่ยเด้อ
แล้วกะ นางสาวศิลาโจมร่ำห้าร้อยบาท
น้องเคิร์
แล้วก็
อ่ะ
นางสาวประยูนพร้อมบุตรห้าร้อยบาท
บ่จะเป็นน้ำครับผมเนาะยามกินบุญอยากกินกาแฟครับผมเนาะโอวัลตินก็ได้เด้อพี่ละ
คุณมะลิวันเอลี่ห้าร้อยบาท
บ่จะเป็น ทีมงาน
เนาะค่ะเนาะแล้วก็
องค์การที่จะเป็นครับผมเนาะพี่น้องบางฝ่ายรวมตัวช่วยกัน
เดี๋ยวเบิ่งกระดาษกำลังพิมพ์
ไปบอกว่าสิมีบุญเฮ็ดท่านอยู่ทั้งบ้านบัดแจ้งหัวหน้าว่าสั่นต่างผู้ต่างคนกันบอกแต่
นางสาว กฤษณา สุริยสิงห์
เศร้าๆก็สิได้หลายเนาะยายเหนียวเนาะ
นายภาคิน
มีแต่ผู้นั้นก็อยากออกมีแต่ผู้นี้ก็อยากออกโอ้ใส่ท่านบุญเนาะหลายคัก
รุ่งเรือง พร้อมครอบครัวห้าร้อยบาท นายบุญเรืองสมบัติล่าหนึ่ง
เพราะว่าโอ้ยรวบน้ำแน่ว่าสั่นขอรวมทำบุญในผู้ละร้อยสองอาผมครับผมเนาะการทำบุญครับผมบ่ได้บังคับ
ร้อยบาท พี่มณีบิดเนอร์
ว่าจะเป็นมีครับผมเนาะมีกะ
ห้าร้อยบาทให้น้องก้ายห้าร้อยบาทเนาะค่ะเนาะ
ซ้ำใดเฮ็ดซ้ำนั้นเนาะพี่น้องเนาะ มีหน่อยก็เฮ็ดตามหน่อยครับผมเนาะ
นี่แหละนี่แหละค่ะ
นี่แหละเพิ่นว่าเฮาปรารถนาแล้ว
ทั้งเบิร์ดกะเป็น
แม้สิบ่ครับผมมากมายแก่กองแต่ว่าสำเร็จได้ครับผมอาจสิได้หลายกว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เฮาตั้งใจทำแล้วว่าซั่นเนาะ
ห้าพันหกร้อยบาท ขายติ่มสามพันบาท เหลือ สองพันหกร้อย
ตั้งจิตมันแต่ใจตั้งใจมาแต่บานแบบ
กะ ถวายวัดค่ะ
จังใดก็มากัน
แล้วก็ สาวเจย
กับประชาสัมพันธ์อยู่ดอก
ก็สิออก ห้าร้อยบาทเนาะค่ะเนาะตามกำลังศรัทธา
วันเสาร์นี้จะได้พอเจอกันอยู่วัดแจ้ง
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งเอ้ยสูงยิ่งเด้อค่ะเด้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะคันแมนอายอ่านไล่ซื้อตกหล่นเพราะว่า ช่วงนี้ก็จังว่าแหละเนาะค่ะพี่น้อง
ภายในนี่ล่ะช่วงเขาพรรษาเนี่ยเขาได้เฮ็ดกัน สร้างกันกับช่วงอันนี้
พี่มณีบิดเนอร์เพิ่นฝากมา หนึ่งพัน บาทเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นอันนี้นั่นแหละให้น้องก้ายห้าร้อยทำบุญห้าร้อยเนาะค่ะเนาะ
หนองพยอม
เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็ลังไหลมา
บอก
อันนี้
มือไปบายแล้วจับอีกคนละฉีกทั่วฉีกทั่ว
กลุ่ม
กับบอกฝันมาฝัน
ยายจะไม่กล้าพี่จะยายจะไม่กล้า
หวยออกบอกว่ามัน บอกเลย มันเหมือนกับความฝันเนาะบอกไป โอ้ยเป็นการเจ้าของ
โอ้
ร้านเบเกอรี่ครับผมเนาะว่าจะเป็นนี่
จังหวัดสาวเจยเอิญก๋วยจับแต่อันนี้เขาเอิญก๋วยเตี๋ยวหลอด
ตลาดสาขาสุรินทร์เราเนาะเอาน้องแบงค์เบเกอรี่ครับผม
จะไหนกับบ่หูดอกเด้อค่ะ
คุณ พงษ์ ชัยโชค ขอบคุณขอบคุณครับผมน้องคุณแม่ว่าจะเป็นคุณยายสำรองศรีวเสาครับผมบนหนาท่านหนองพยอมเฮาการว่าอัน
ส่วนนี้เนาะค่ะเนาะ สามพันหนึ่งร้อย บาทเหลือจาก จ่ายค่าไอศครีมเนาะค่ะเนาะกสิถวายวัดเลยเด้อค่ะเด้อ
สัญญาเอไทย น้องไส้หลา มีงานงานใด นี่ล่ะ ครับผมมีงานมีการฝากไปเด้อ อยากได้เครื่องเสียงครับผม โทรภูมิใจกับฝากไว้น้องเอกมิวสิก
พร้อมทีมงานเนาะ
บ่แม่นค่ะสาวเจยพร้อมแฟนคลับ
สำหรับทีมงานเวลาแฟนคลับสาวเจอนอสอศิลา ดวงรำ อนุโมทนา มานำแต่ผมมามาร่วมด้วยช่วยกันนะห้าร้อยบาทนี่เป็นนางสาวนอสอประยูนพร้อมบุตร ห้าร้อยบาท
คือบอกเขียนบาทเป็นแบบนี้มีบาท
บ่เพิ่นอันนี้นะเพิ่น
อ่านี่จะเป็นกระผมน้องอีกท่านกระผมคุณอริวัน
เอลี่
เอลี่ ห้าร้อยบาท บางรองโบจะเป็นคุณพี่สุกัญญาสร้างช้างทำบุญวันเกิดให้หลาน
อาวี
อาวี
ทรอเนอร์
ทรเนอร์ พันห้าร้อยบาทครับนี่จะเป็นพระ พระผู้ก็จะเป็นน้องพระอาจารย์ไพบูลย์ พิระศิโล มลิเลิศพาพิรม หนึ่งพันห้าร้อยบาทพระรองครับนสกฤษณา สุริยสิงห์ นายพาอินรุ่งเรืองรองครอบครัวห้าร้อยบาท จะได้บุญกุศลสร้างครับผมเนาะเป็นน้ำคนเป็นสิ่งนำทางครับผมเนาะนี่แหละ ก็จะเป็น ขอแต่สิ่งดีๆครับผม ก็จะได้รวมรวมรูปกับการทำบุญครับผมจะเริ่มรุ่งเรื่องในหน้าที่การงานละก็จะเป็นนายบุญเรือง สมบัติล่าหนึ่งร้อยบาทจะเป็นพี่มานี่
บิดเนอร์
บิดเนอร์วสนองร่วมทำบุญด้วยครับผมห้าร้อยบาทกับทีมงานของนี่ละแฟนกับสาวเจยกับผมบรรณาพาหลอกได้พี่น้องนี่ครับผมเนาะชุดหนึ่งมากครับผมชุดใหญ่ๆนะฮะ นะวันนี้ดีใจน้ำน้องกับสาวเจ้ยครับผมเนาะจะได้เริ่มเลยครับผมเนาะสำหรับแฟนแฟนไล่ครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์กันได้เด้อพี่น้องครับผมเนาะ
ค่ะ สาธุสาธุสาธุค่ะ
ละกดไลค์กับทีมงานสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะหรือจะเป็นทีมงานเวลาเยจะไปกาครับผมไปเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยปฏิมาเป็นปักออกหลอกหลอกป่าไปป่าไปทงครับพี่น้องเอาจะได้ฝากไว้นั่นนะครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมกดกระดิ่งกันได้ให้กับสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมเนาะนี่แหละต่างหูต่างคนต่างนี่แหละมาเบิ่งนำคิดนำใจหลักความสามัคคีพลังสามัคคีครับผมเนาะร่วม ด้วยช่วยกันบำรุงว่าจะเป็นทนุบำรุงครับผมพี่น้องของฝ่ายฮามาครับว่าจะเป็นนี่ละมากอะยอมนบตบเปอร์ไหวละกะว่าจะเป็นนี่ละ
มาออกบุญนะจ้า
ถือปิโตมาทายมาเทียนให้เพิ่นนี่ละสิได้เป็นคนวัฒนธรรมที่ดีต้อนรับเข้าสู่ครับผมเนาะบ่จะเป็นย่ำย่ำก้าวเข้ามาสู่ลานบุญของวัดแจ้งหัวหน้าเฮาแล้วครับเอาจังไดครับดูแล
มาออกบุญ เออ อ๋อ
take care ให้ดีครับผมเอา มันจะเป็นอยาก ครับผมเนาะอยากทานอยากทานอยากกินครับผมเนาะมามาได้เลยตอนนี้เปิดแล้วสำหรับว่าจะเป็นกาแฟโอวัลติน เอามาแล้วพ่อใหญ่เฮาทั้ง เป็นคนทางน้องเขียนครับผมแต่ก่อนอยู่อมแก้ว ทางน้องเขียนครับผมที่จริงแล้วเขียวกาเนาะจะในขอบคุณขอบคุณเด้อ ต้องมีหน้าที่ต้องดูแล
มาแล้วทีมงานสาวเจย
take care ครับผมเนาะ หมู่บ้านต่างๆที่
เสียงเพราะเพราะผู้พูดที่เสียงไม่ดีนะครับจะพูดไปแล้วเสียงเพราะมากขอบคุณ เครื่องเสียงนะครับครั้งนี้ของเหนือเมฆมิวสิก อ่ะหรือเสเล็กคนใจดีผู้มีแต่ให้ คุณสง่าสลิน นะอีแมสง่าเฮ้า นุโมทนาด้วยนะร่ำร่ำรวยรวยเด้ออายุมั่นขวัญยืนเขาปุ่นก็ขายดีดีให้เงินทองไหลมาเทมานะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนเนาะเอาบอกบอกซื้อทุกคนเด้อพี่น้องเด้อผมจะได้ประชาสัมพันธ์ให้คือแน่ บอกบ้านแน่จะได้ประชาสัมพันธ์ให้ พ่อดวนโคสัน
ไอ้ไอ้ยายเหลายายไหลไหไหลงท่าน
เนาะ
ขนมขนม เออ โอ้เห็น
โอ้ลัตติยา อ่า ร่วมทำบุญวันนี้ ลำลำรวยๆได้หลายเด้อทำมาขาดกันในลำให้รวยถูกหวยถูกเบอร์ นะครับบุญเท่านั้นที่จะติดตามตัวเราไปเรื่อยๆนะทรัพย์สมบัติก็จะทิ้งให้พี่น้องลูกหลานที่อยู่รุ่นหลังมันเป็นกงกรรมมันเป็นวัฏจักรนะครับ ของ เพื่อใช้กันเถอะป๋า <laughs> อ่ะพี่น้องครับมาแล้วก็ความเอ่อขอเรียนเชิญนะครับ ร่วมทำบุญที่นี่ตรงนี้เด้อร่วมร่วมด้วยช่วยกันนะครับคนละบาทสองบาทเราไม่ว่ากันทำน้อยก็สะสมไปเรื่อยๆก็จะได้เองนะครับ บุญเท่านั้นที่จะติดตามตัวเราไป ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นของไม่เที่ยงในร่างกายเราเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดานะครับเมื่อเราตายไปแล้วบุญกับบาปเท่านั้นที่จะติดตามตัวเราไป นะผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าชาติหน้ามีจริงไหม <laughs> พอเห็นพี่น้องที่ตายไปแล้วบางทีมาบอกก็ศาสนามีเด้ออาจารย์มาสั่นเขาเห็นว่าแต่นะครับด้วยบุญบารมีเรานับถือพุทธศาสนานะครับก็ ทำบุญเท่านั้นนะครับที่จะหนุนชูเราให้มีชีวิตเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ
อ่ะ ก็ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าว่า พระธิการอภาสุทธศรีโร
กาแฟแน่ค่ะ
ที่เคารพอย่างสูง แล้วก็กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลนานวล ตำบล บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับตำบลแคน
กาแฟแน่ค่ะแก้วหนึ่ง
และตำบลอื่นๆนะครับ ก่อนอื่นก็ ขอเปิดตัว <laughs> นะครับ เบอร์สองรองจากรองประสาทแล้วกัน <laughs> เบอร์สามก็ดีเจบุญหนา นะครับเบอร์สี่ก็ มีท่านผู้ใหญ่นิยมวิชาดีเบอร์ห้าก็ตามลำดับก็อยากจะมาพบปะกับพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ อันนี้ลงทานปอเปียะ
ขอเปิดตัว ฝากเนื้อฝากตัวไว้กับพี่น้องชาวตำบลนานวล นะครับ อีกครั้งนะครับ พูดนานไม่ได้นะครับมันเหนื่อย <laughs> โอ้เครื่องนี้พูดไปพูดมาก็เสียงดังฟังชัดนะครับ เเดินมาจาก บ้าน บ้านหนองนกเขียน อ่ารับโรงทานด้วยนะครับก็หันไปที่โรงทานลูกหลาน ปู่ย่าตายายพี่น้องที่มาจากบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับยังไม่ได้
ไอติมมาแล้วนะ
ดื่มน้ำยังไม่ได้ทานไอศกรีมยังไม่ได้ทาน อะไรหลายๆอย่างนะครับขนมนมเนยวันนี้มีเพียบ นะครับ จากพี่น้องหัวหน้าน้องยอมอ้อแก้วน้องนกเขียนและที่อื่นๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาจากกรุงเทพมหานคร ลูกๆหลานๆมีจิตใจใสศรัทธา นะครับในพระพุทธศาสนานะครับทุกคนจับจอง เป็นเจ้าของโรงทานนะครับอยากจะให้อยากจะ ให้พี่น้องดื่มอยากพี่น้องกินนะครับ บางคนก็หอบมาเลยนะครับลูกๆหลานๆเออ เอาให้อิ่มหนำสำราญมาบุญบ้านหัวนาท่านรองประสาทโฆษกเบอร์หนึ่งท่านบอกแล้วว่า แจกไม่อั้นนะครับโรงทานบ้านหัวนาหมดแล้ว แล้วกันใครมาช้า ไม่ได้นะครับฉะนั้นคนมาก่อนนี้อิ่มก่อน นะครับ เราจะบริจาคไม่ให้เหลือ นะครับบริจาคไม่ให้เหลือ เดี๋ยวนี้มีอยู่ยี่สิบกว่า โรงทานนะครับเท่าที่เดินดูหู พี่น้องเตรียมมาเพียบเลยนะครับอยากดื่มกาแฟอยากดื่มโอวัลตินอะไรได้ทั้งนั้นนะครับขนมนมเนยน้ำดื่มเอา พี่น้องครับ อย่าเฉยนะครับอย่าเฉยอิ่มหนำสำราญได้บุญด้วยนะครับอย่างที่พระท่านว่าปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินัง บุญทั้งหลายนะครับ ร่วมกันนะครับ ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะครับกินทาน ด้วยกันนะครับมาหัวนาอย่าว่าไม่ได้กินนะครับในช่วงนี้เก้าโมงสิบโมง อย่าว่าไม่ได้กินไม่ได้ทานไม่ได้ดื่มน้ำมีเยอะแยะเลยนะครับน้ำก็มีเยอะแยะ ไม่ต้องกลัวว่า
ได้แล้วค่ะพี่น้อง
นะครับ อดนะครับมาบ้านหัวนาไม่อดอย่างนั้นบ้านหัวนาใจใหญ่ใจโตใจโก้ ทั้งบ้านน้องพยอมอ้อแก้วน้องมุกเขียนและบ้านใกล้เรือนเคียง นะครับได้ร่วมกันมาที่ขาดไม่ได้พี่น้องในตำบลนานวลของเรานะครับ เห็นบอกว่าสิบเอ็ดหมู่บ้าน นะครับใจบุญใจกุศลร่วมด้วยช่วยกันนะครับนำโดยท่านหลวงพ่อพระครู
ใส่นอใส่บักนัดบ่มีบ่
สิริปัญญาพิมุตนะครับเจ้าอาวาส
อุ้ยพอดีว่าใส่
วัด
พอดีเลยขอบคุณค่ะ
แจ้งนานวล นะครับพระอุปชาบวชลูกบวชหลานก็ไปที่บ้านนานนวลนะครับที่ขาดมาไม่ได้ นะครับเรา
ไอ้ได้มีหยังเลยค่ะ มีนมนะโอ้ขอบคุณค่ะ
ได้มาร่วมบุญร่วมกุศล ด้วยกัน นะครับ
ค่ะ
ให้อิ่มหนำสำราญนะครับ บางคนก็ หิ้ว บางคนก็มีถุงบางคนก็หอบมานะครับเอาให้อิ่มหนำสำราญนะลูก บ้านใกล้เรือนเคียงของเรา มาจากที่อื่นๆปราสาท จอดหน้านะครับ นับถอยหลังแล้วเหลืออีกก็ยี่สิบห้าวัน <laughs> อ่ะโยนไมค์ให้ท่านรองประสาทต่อเลยครับขอบคุณครับ
อีหยังล่ะป๋า อีกขึ้น บนบนอยู่พี่น้องขอบคุณครับ ขอบคุณครับสายพานนำชาติก็ผ่านไปแล้วพี่น้องครับ อ่าคืนสามารถเห็นหน้าจะมาอยู่ นะฉะนั้น ความเจ็บแก่ ความตายนะครับเป็นของไม่แน่นอนแต่ไม่แน่นั้นก็คือความตายตายกันทุกคนนะครับบุญเท่านั้นที่จะติดตามตัวเราไปเรื่อยๆขอความกรุณาขอความเมตตาจากพี่น้องทุกท่าน ร่วมด้วยโอ้พี่น้องน้องพยอมในน้ำมาสามแห่งขอบคุณครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ พี่น้องที่มาแล้วเนาะ สุดยอดเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านทุกคน ร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้ลงทานก็บริการไปเรื่อยๆนะครับเราเหลือเวลาอีกเยอะเป็นชั่วโมงนะครับเป็นชั่วโมงนะครับ อ่า วัยรุ่นผู้ชายเราคณะกรรมการน้ำแข็งเด้อถ่ายน้ำแข็งเวียนเปลี่ยนน้ำแข็งให้เรียบร้อยช่วยกันดูแลด้วยนะครับ ช่วยต่อเลยครับ
อ่าครับ ของหายของหาย เอ่อ อ่ามือถือมือถือ นะครับ อ่าถ้าโบแมนของตัวเองก็อย่ามาเอาเด้อ เอ่อ เพิ่นว่าอาจจะเป็นคนแอบอ้างเพิ่นว่าอ่ะอาฉะนั้นใน งานบุญงานกุศลครั้งนี้นะครับก่อนอื่นต้อง ขอขอบพระคุณพี่น้อง ชาว ตำบลนานวลของเขาให้ทุกอย่างเลย <laughs> อ่า อาสนะของเท่าสักกะเทวราชเพิ่นว่า ฮ้อนละได้มือแรก <laughs> มาเพิ่นนี่สิได้เลื่อน
ร่วมทำบุญวัดแจ้งหัวนาเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับ จากแม่น้อย แม่น้องนัทโคกกลางนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงอนุโมทนาสาธุด้วยเด้อ ขอบคุณพี่น้องทางบ้านตาเพชร เดินทางมาถึงเรียบร้อยนะครับขอบคุณ คุณแม่อินทนินเงางามเนาะร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะครับจากบ้านโคกกลาง ขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูง บุญทอนยานิสรา พร้อมพี่พี่เพื่อนเพื่อนและญาติพี่น้องเงินเหลือจากโรงทาน นะครับเป็นเงินเจ็ดร้อยบาทนะครับผมอนุโมทาธุด้วยนะครับ บุญเท่านั้นที่จะติดตามตัวเราไปที่ของผมอล้วงกระเป๋าบริจาคหนึ่งหมื่นบาทครับจอมขวัญแสงรุ้งคนบ้านหนองพยอมไปได้ดับได้ดีอยู่ที่บ้านหัวงัวอ่ะที่นี่เด้ออายุมั่นขวัญยืนนะครับสุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงเงินสลาโอ้พ่อวันบุตรทองจากหนองภูมิเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วอาทิตย์ต่อเลยครับ
อ๋อ นี่ นี่ให้หลวงพ่อแม่นบ่ อ๋อ
ท่านกำนันสุริยา เลไทยสงฆ์นะครับท่านเช็คชื่ออยู่นะครับอย่างนี้ ขานซื้อแล้วเด้อกำนันนี่ผู้ใหญ่ไหนบ่มานี่เซ็ตเลยนะเซ็ตมากองดอง บ่มาบัดหัวหน้าบ่ได้เด้เพิ่นว่า เห็นนางเป็นประมุขประธานอยู่เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวตา เออ
และก็ผู้ใหญ่บ้านทั้งสิบสามหมู่บ้านนะครับที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับพร้อมด้วยแต่ปีนี้อบตไม่ได้ทำทำอยู่แต่ว่ามาร่วมนะครับแต่ว่าเจ้าภาพหลักก็คือทาง ปกครองตำบลนานวลนะครับนำโดยท่านกำนันผู้ใจดีผู้มีแต่ให้นะครับร่วมด้วยช่วยกันทำบุญในครั้งนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนร่วมด้วยช่วยกันเนาะ โรงทานไก่ย่างนะครับนะครับ แม่บัวพันธ์คุณพ่อ สมภพหางสลัด สุภพบอก โรงทานขนมจีนแกงเขียวหวานนะครับ คุณ ผู้ใหญ่ล้วนธรรมอินทร์และพี่น้องชาวบ้านโนนจาน นะครับเป็นเงิน หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงครับพี่น้องที่มาแล้ว เนาะห้องน้ำห้องสุขาทางด้านตะวันตกศาลาตะวันออกก็มีอยู่นะครับก็เรียนเรียนเชิญนะครับร่วมด้วยช่วยกันท่านใดต้องการข้าวเหนียว ไก่ย่างเนาะจากพี่น้องทางหัวนาดูแลที่แขกแขกดีๆด้วยนะครับ
อะไรมาซา
เก้าอี้ทางหน้าสมคนเล็กคนละตัวน้อยนะครับคุณเท่านั้นที่ติดตามตัวเราไปคนเรานะครับอายุ
โอ้ สมตำบ้านโนนจานตัวนี้ เบิ่งหน้าตาคนตำ
ค่าเฉลี่ยของคนไทยเราก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าปี
ไปอุดหนุนเด้อ เนื้อย่าง
นะ
เออนะ เปิดอยู่หน้าสวนโอ้เปิดอยู่ข้างสวนใหญ่ๆอะนะ
ยังดูพูดอยู่อยู่หอดเจ็ดสิบห้าปีบ่น้อยเนาะ
ข้างได้หน้าสวนเขาเองเอาไว้
นะ อ่ะคุณธนัทที่ติดตามตัวเราไปโอ้ผู้ใหญ่พันธุ์แปดสาวเพชรนำลูกน้องเอาขอบคุณครับ มาสองคนสามคนตัวนี้ เออตะเว้นตะเว้นสีเหลืองเด้อท่านไม่ออกคุณเด้อ
พัดมีนะ ซีเมืองซีเมือง
อ่ะผู้ใหญ่หมู่แปดนะครับ
ใส่ทงย่างคอยว่า
เห็นผู้ช่วยพงมาก่อนบ้านก่อนเมืองอยู่ใส่เฮืออยู่หนึ่งนี่อ่ะขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านร่วมด้วยช่วยกันเด้อพี่น้องเด้ออ่าคนละบาทสองบาทเราไม่ว่ากันบุญเท่านั้นที่ติดตามตัวเราไปนะครับ
ไปตักส้มตำเนี่ย
เรื่องไพ่คนบอกไม่ไพ่เอ้าคุณพี่มาหาต่อเลยครับ
โอ้ยโทรศัพท์กับโทรศัพท์
ก็ยังไม่ถึงเวลานะครับเหลืออีกหนึ่งชั่วโมง พี่น้องเดินไปเดินมาเนาะต้องการข้าวเหนียวเพียงไก่ทางนู้นเด้อลงทาน อ่ะขอบคุณครับที่ยังกับพันลง อ๋อไล่ซื้อเนาะ
มันว่ามีคนมารายงานนั่นเลย เออนั่งข้างหลังนั่งอยู่เนี่ย เออมาเป็นประมุขประธานทางวัดทางว่าไหนสอบตขั้นเฮานี่
ขอบคุณ
มาอยู่จังไหน
ขอบคุณครับ คุณพี่มหา ผมมองไปเห็นท่านนายกมาแล้วเนาะขอบคุณครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนานวล ท่านพุทธไทยศิลาขาว ท่านรอง ท่านผู้อำนวยการสาธารณสุขท่าน
ยายลาว
กำนันสมานชัยท่านกำนัน
เบิร์ดลาตี อ๋อ
หมู่ หลายๆหมู่มามองไม่ค่อยถนัด หมู่
อุ้ย
หมู่เจ็ดหมู่แปด
โทษค่ะคุณยาย
มาแล้วเนาะนะครับฝ่ายปกครองของ นานวลนะครับมาลงนามที่ ท่าน สารวัตรกำนันอำนวยยิ่งนอกนะครับพี่น้องที่เดินไปเดินมานะขอเชิญครับร่วมทำบุญนะครับสะสมบุญเป็นสะสมบุญไปเรื่อยๆนะครับ บุญเท่านั้นที่จะติดตามตัวเราไปขอบคุณครับท่านผู้ช่วยทรงฤทธิ์ ชมรมปกครองท้องที่ตำบลนานวลเนาะ นำโดยท่านกำนันสุริยาเลโส นะครับ ร่วมทำบุญในครั้งนี้ นะครับนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องที่เดินทางมาเนาะร่วมด้วยช่วยกันทำบุญวันนี้นะบุญเท่านั้นที่จะ ขอบคุณ อีกครั้งหนึ่งขอบคุณท่านผู้ใหญ่นิยมชาลีวันนี้ถือว่าเป็นวันเกิดครบรอบอายุห้าสิบห้าปีเหมือนท่าน คุณพี่มหา สุภาพได้กล่าวไปเมื่อกี้ว่า ผมก็แก่แล้วได้หกสิบขึ้นละ ขอบคุณทางมกอกดำมกอกขาววันนี้เดินถ่ายมิวสิกวิดีโอขอบคุณ พ่อเมืองของตำบลนานวลนะครับท่านกำนันสุริยาเดชสม ขอบคุณฝ่ายปกครองตำบลนานวลทุกท่านขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลนานวล โดยการนำของท่านพุทธไทยศิลาขาวนายกองค์การบริหาร
นี่ให้หลวงพ่อแม่นบ่
ฟังให้ดีนะครับ ปกครองตำบลนานวลนะครับร่วมทำบุญเป็นเงินสามพัน
ถวายหลวงพ่อ
หกร้อยยี่สิบบาทครับผมโอ้เสียงแก้วหกสิบยังแก้วอ่ะนะ ขอบคุณน้าเหนือเมฆมิวสิกครับพร้อมด้วยเงินบริจาควันนี้หนึ่งพันบาทครับผมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ
อย่าให้คนเฒ่าเว้าหลาย ยังนอกประสาทแล้วก็หนามือตั้งหัวคือกันได้นี่
บ่เท่านะผม
นั่นคนบ่ย่อมเฒ่า
บ่เท่านะ เสื้อผ้านะครับเมื่อกี้นี่ มาบอกผมว่าเกือบจะหมดแล้วเด้อเกือบจะหมดแล้วเนาะกางเกงยีนตุ๊กตานะครับเกือบจะหมดแล้วพี่น้องที่มานะครับต้องการเสื้อผ้ากางเกงยีนของพระอาจารย์วิโรจน์นำมาบริจาคให้พี่น้องก็เรียนเชิญนะครับพี่น้องยังไปยังมากกันหิวเหมือนเด้อครับเด้ออ่าวันนี้ไลฟ์สดทางมากอกดำเป็นไลฟ์สดเลย อ่าคุณแหลล่วงหนวดเกษียณกันเด้อสิไปทันกำนัน เออช่วงนี้งานโอ้งานหลายแห่งคน พี่น้องร่วมด้วยช่วยกันเด้อพี่น้องเด้ออ่ะพี่น้องครับที่มาแล้วนะต้องการที่จะทำบุญนะครับอยู่ที่นี่ตรงนี้เด้ออ่ะสะสมบุญไปเรื่อยพี่น้องสะสมแต้มไปเรื่อยๆเนาะ ก็เหมือนผมได้กล่าวไว้แล้วเมื่อกี้นี่ว่าน้ำหยดทีละน้อย ทีละน้อยครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณพี่น้องชาวตำบลนานวลทั้งสิบสามหมู่บ้าน นะครับท่านผู้นำคาดว่าน่าจะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อร่วมด้วยช่วยกันเนาะนะครับทาง
ปฏิภาณธนาสารสมบัติ โอ้นั่นนี่ ลูกหลานสาวผู้ใดวะนี่ ลูกศิษย์อาจารย์ประสาทบ่นี่ เออ น้องอุ้ยบ่ เออ เออหนูหนูอุ้ยเออชาติเจริญโอ้ย
เพิ่มพลัง
อัชราชาเทมาปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ นะครับผมอายุมั่นขอยืนยืนกันทุกๆคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะพี่น้องที่เดินไปเดินมาเนาะอยากจะทำบุญร่วมด้วยช่วยกันมาที่นี่ตรงนี้เด้อกองอำนวยการเรารับสายทานจากพี่น้องอยู่คนละบาทสองบาทที่พอ รวมทำบุญวันนี้หนึ่งร้อยบาทครับอีพอเพียงเนาะเดี๋ยวพ่อเพียงวิชาดีร่วมทำบุญวันนี้หนึ่งร้อยบาทจะได้ทำพิธีทางศาสนาต่อนะครับเอาทีนี้พี่น้องมาร่วมทำบุญครับ ก็เรียนเชิญครับคนละบาทสองบาทเราไม่ว่ากันเอาขอกราบอาราธนานิมนต์ด้วยความเคารพยิ่งครับที่อาสน์สงฆ์นะครับ ขอกราบอาราธนานิมนต์ครับ อ่าพี่น้องครับก็หาที่นั่งดีๆกันแล้วกันเนาะ ที่เหมาะสมนะครับที่ หายใจสะดวกไม่ขับเมื่อไม่คับแคบๆนะไปมาสะดวกเนาะห้องน้ำทางด้านตะวันตกตะวันออกก็มีเนอะนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมว่าเอาผ้าข้างหลังออกจะดีอากาศมันจะโล่งๆเนาะ <laughs> ลมพัดสบายๆหน่อยแต่ถ้าเป็นไปได้นะ ลองลองช่วยมัดหน่อยพระเดชพระคุณท่านนั่งโอ้เออมัดลมพัดสะดวกสบายสบายอากาศร้อนอบอ้าวไม่มั่นใจไม่แน่ใจนะว่าบ่ายนี้ฝนจะเทลงมานะน้ำท่วมแท้และจะวัดสุรินทร์ปีนี้
ท่านกำนันสุวิไลไทยในการโรงเรียนทั้งสองโรงนะครับ
จับจ้าจับจ้า
แล้วก็ท่านผู้นำชุมชน ทั้งสิบสามหมู่นะครับท่านผู้ใหญ่ล้วนธรรมอินผู้ใหญ่บ้านโนนจางนะครับ
ถวายภัตตาหารเพล รับศีลรับพรก็เป็นอันเสร็จพิธี
แล้วก็ท่านผู้ช่วยนะครับที่มาด้วยท่านผู้ช่วยสมหมาย
สำเร็จแล้วเด้อค่ะพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อเฮ็ดบุญลงทาน
บุราชกัน นะครับอยู่ฝั่งไหนเนาะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโนนโนนจางนะครับ
ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ ประจำตำบลนานวล
ผมก็อยู่ฝั่ง
มื้อนี้
โรงทานเหมือนกันนะครับแล้วก็มี
จบคลิปไปเพียงส่ำนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะลาไปก่อนค่ะ
พี่ จอมขวัญ แสงรุ้งนะครับ อดีตสารวัตรกำนันตำบลหง